ครับสวัสดีครับวันนี้ของมาส่งนะครับเป็นล้อยงต้น,นไม้เน,นี่ยงใส่บบนนหน้าร้อยสามสิบหลัง180ร้อยแปดสิบนะจะเป็นเม็ดเม็ดยีก่กับเม็ดสาเมตร,ร,ร,รสามกับเมตรแปดสิบนะครับอ,อันนี้เป็นล้อของพรเจริญช่างคิดนะครับ KID อันนี้เป็นผ่านขุดมันอันนี้จะเป็นเครื่องยอดกระโปงนะครับครับองนน่ะอ่าอันนี้ผลิตที่ไทยครับอันนี้เป็นล้อนำเข้าครับนำเข้ามาจากต่างประเทศเพิ่งลงเรือมาใหม่ๆครับอันนี้เป็นลอ้ลอล้อชุดใหม่ครับ1 7ก้กากัน ม่สามเื่องยอดเ้าพ่เนครับอยตองดูใบเอ่มะอ้อุมลัลงลยาอก่มื่นรูมเดี๋ยวต้องดูในรินครับครับอันนี้เป็นตัวต่อล้อนะครับตัวต่อลอ้ออันนี้มันจะล้อชุดหน้านต้นไหนี่ินี่เลยนะใช่อ่า โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จเ้วจะมารีวิวให้ดูอีกทีครับผม